มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนน แล้วไปเจอกับไข่ฟองหนึ่ง มันเป็นไข่ของนกอินทรีเขาก็ได้นำไข่กลับบ้าน แล้วไปวางไว้ในรังไข่หลังบ้าน รวมกับไข่ฟองอื่นๆ จากนั้นไม่นาน ลูกนกอินทรีก็ฟักออกจากไข่พร้อมกับลูกไก่ตัวอื่นๆ ชีวิตของนกอินทรีตัวนั้น มันได้ใช้ชีวิตเยี่ยงไก่ตัวอื่นๆ มันคุ้ยดิน หาหนอน หาแมลงเป็นอาหาร มันบินได้ไม่สูง แล้วก็ร้องกุ๊กกุ๊กเหมือนกับไก่ เมื่อเวลาผ่านไป อินทรีตัวนั้นเริ่มแก่ตัวลง อยู่มาวันหนึ่ง มันเห็นอะไรบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้า และบินเข้าไปในกลีบเมฆอย่างนุ่มนวลและสง่างาม เจ้าสิ่งนั้นคืออะไรนกอินทรีถาม ไก่ก็ตอบว่า อ๋อ นั่นคือนกอินทรีไงเล่า เขาคือราชาแห่งนกทั้งปวง เจ้าแห่งท้องฟ้า แต่พวกเราอยู่ได้แค่บนดิน เพราะพวกเราเป็นแค่ไก่ อย่าไปสนใจเขาเลย มันไม่มีทางเป็นแบบเขาได้แน่ และสุดท้ายนกอินทรีตัวนั้นก็ตายลงเยี่ยงไก่ตัวหนึ่ง ข้อเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่มันเชื่อว่ามันเป็น
หากคุณมีเป้าหมายชีวิต ขอให้คุณตั้งเงื่อนไขด้วยตัวเอง เลือกด้วยตัวเอง จงฟังเสียงหัวใจตัวเอง แม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นไปดังใจ แต่คุณจะภูมิใจกับตัวเอง ต่อให้มันล้มเหลว คุณจะรู้สึกว่าคุณมาได้ไกลแล้ว คุณมาได้ถูกทางแล้ว จงเลือกชีวิตของคุณเอง จงควบคุมผลลัพธ์ของความฝัน จงเลือกเส้นทางของชีวิตของตัวเอง แม้จะรู้สึกโดดเดี่ยว ไร้คนเข้าใยาก ลำบาก แม้มันอาจทำให้คุณอึดอัด และไม่สามารถอธิบายให้ใครเข้าใจได้ ความพยายามอย่างต่อเนื่องเท่านั้น จะพิสูจน์ตัวเอง ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นคืออะไร มันคือเส้นทางชีวิตที่คุณเลือก ที่เรียกมันว่า อิสรภาพ คุณจะรู้สึกถึงความกล้าหาญ คุณจะรู้สึกเคารพตัวเอง คุณจะรู้สึกถึงความสุขที่คุณได้เป็นคุณอย่างที่อยากเป็น จงวางหนังสือลง แล้วออกไปใช้ชีวิตกับการเรียนรู้ จงอย่าลืมสัมผัสกับความไม่รู้ มันคือการลงมือทำ สุดท้ายแล้วคุณต้องตัดสินใจลงมือทำ มันอาจล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว สามารถสอนคุณได้มากกว่าหนังสือใดๆที่คุณอ่านมาทั้งชีวิต ความล้มเหลวเท่านั้น ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น จงโอบกอดความอึดอัด และให้คำว่าผิดพลาดเป็นเพื่อนคู่คิด และยืนเคียงข้างคุณ ให้มันคอยเตือนหัวใจคุณ แม้ชีวิตคือการล้มเหลวหรือการถูกบดขยี้ไม่รู้จบ จงอย่าใช้ชีวิตตามความคาดหวังและแรงกดดันของสังคม จงอย่ากลัวความล้มเหลว แต่จงกลัวไม่มีโอกาสได้ล้มเหลว หรือต่อให้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็จงลุกขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนชีวิตที่คุณฝัน เพราะชีวิตในความขวัญไม่มีวันตาย คุณจงกล้าหาญที่จะลงมือทำในช่วงที่คุณมีโอกาส โอกาสที่เป็นของคนกล้า โอกาสที่ทำให้เดินไปข้างหน้า จงกระหายและทำตัวโง่ตลอดเวลา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอิ่ม และรู้สึกว่าตัวเองฉลาด คุณจะไม่มีทางพัฒนาตัวเอง จงสนุกไปกับประสบการณ์ระหว่างทาง เพราะปลายทางอาจไม่ใช่ที่สุดของความสำเร็จ และความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ คือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยและการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย คือความล้มเหลวที่ไม่สามารถแก้ไขได้ จงมีความสุขกับรสชาติชีวิตที่คุณได้สัมผัส และนำความสุขนั้นให้โลกได้ลิ้มรส ถ้าทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคที่ขวางกั้น ให้คุณจำเอาไว้ว่า เครื่องบินยังต้องต้านกระแสลมถึงจะขึ้นบินได้ จงแสดงมันออกมาความสามารถเพราะความสามารถที่เราไม่ได้ใช้ก็เหมือนปากกาเคมี ที่ลืมปิดฝามันจะค่อยๆแห้งจนเขียนไม่ได้ จงเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่จงอย่าถอยหลัง เพราะเบอร์หนึ่งไม่หันมามองข้างหลัง ให้เสียเวลา จงมีวินัยที่จะลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำในสิ่งที่เลือกถึงแม้ตอนนี้อาจไม่ได้รู้สึกอยากที่จะทำสิ่งนั้น เพราะไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับมองเห็นคนอื่นกำลังทำในสิ่งที่คุณเคยพูดว่า ทำไม่ได้การที่คุณเริ่มก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก ถึงแม้ว่าคุณยังไม่เห็นบันไดทุกขั้นก็ตาม แต่จงมีศรัทธา นั่นคือสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็น
มันถึงเวลาแล้วที่จะออกบินปลดปล่อยนกอินทรีในใจคุณออกมาจงเชื่อจงศรัทธาว่าคุณคือนกอินทรี
เชื่อว่าคุณทำได้ และที่นี่ คือคลังแห่งปัญญา ที่เต็มไปด้วยผู้กล้า ผู้กล้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อ บ่อยครั้งที่จินตนาการนำเราไปสู่โลกที่ไม่มีจริง แต่หากปราศจากจินตนาการ เราก็จะไม่ได้ไปไหนเลย คุณจงมองทุกๆอุปสรรคให้เป็นโอกาส เชื่อว่าคุณจะทำให้โลกที่เคยเป็นอยู่นั้นดีขึ้น ดีขึ้นในแบบของคุณ ดีขึ้นจากพลังแห่งความเชื่อของคุณทุกคน